มาพูดถึง NFT SAD BOT นะครับอันหนึ่งที่เป็นผลงานโปรเจกต์พิเศษนะครับผมของ GMM GRAMMY นะครับ ที่นำ NFT CREATOR นำมาดีไซน์ชิ้นงานแสดงตัวตนของ Character Match กับ MUSIC LONGPLAY นะครับผมโดยเราได้ธีม Rock and Rock Sad Song นะครับผมตอนแรกได้ยินว่า Rock แทบจะอยากทำแนวหุ่นยนต์ระเบิดทุกสิ่งแต่พัฒนาแต่ก็อยากลองทดลองทำแนวอื่นๆบ้างนะครับผมก็เลยลองมาผลงานชิ้นนี้งานเศร้าๆนะครับผม จาก อาบูนิเยนูเบีย โกอ่านชื่อผิดโกขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ถือว่าได้ทดลองทำอะไรใหม่ๆในมุมมองของการทำงานนะครับผมซึ่งจะรู้สึกว่าเล็กๆน้อยๆแต่ได้ฝากผลงานไว้อีกที่หนึ่งหวังว่าคนที่เข้ามาฟัง playlist แล้วเข้าแว็บเข้ามาในรูปได้ฟังเพลินๆนะครับผม อันนี้แรงหนึ่งแล้วยังมีผลงานของ NFT App อยู่ในนี้ด้วย เดี๋ยวนะมันอันไหนวะมันอันแรกใช่ไหม แล้วก็อันนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน เหมือนกับตรงนี้ไม่มีเพลงใช่ไหมต้องไปข้างในใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ ผลงานของใครกันเนาะสำหรับใครสนใจก็มาดูกันได้นะครับ อันนี้โฆษณา เป็นโฆษณาที่เลื่อนไม่ได้ด้วยนะประเด็น อ๋อได้ละโอเค เรามาดูกันหน่อยดิ เดี๋ยวนะไม่ใช่ดิ Sunday Special Rock ฟังยาว2 ชั่วโมง
60minutes long play The original long play.
อ๋อเป็นไอ้นี่เลย เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์นะฮะผมต้องดูก่อนว่าเป็นยังไง ก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับผมที่อยู่ในนี้แล้วก็มีเพลงของ GMM GRAMMY นะครับผม ก็ถือว่า work นะ ดูไม่ได้ฮะติดลิขสิทธิ์ฮะเดี๋ยวซวย <laughs> ใครสนใจมาฟังได้นะครับผมก็ น่าจะโอเคอยู่นะเพราะว่าผมคิดว่าเป็นเพลงที่เพราะนะครับผมสำหรับใครที่สนใจจะฟังนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับผมสำหรับตัว music อันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่สรรสร้างออกมานะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมเจอกันใหม่สวัสดีครับ